กีบเนาะ
เอาไหม
เจ้าหาทางคณะกรรมการของเฮาได้รับแล้ว
สบายดีทุกคนพบกับช่องสาวไมพากิน
ขอให้เป็นกุศลผลบุญต่อมาอีกก็ได้มีแม่ออก
เมื่อนี้เราก็อยู่ที่งานบุญพระธาตุอิงฮังเนาะทุกคนเราอยู่ในงานแล้ว อันนี้คือพระธาตุเนาะเป็นงานที่เก่าแก่เนาะทุกคนเนาะสืบสืบทอดกันมาตั้งแต่เกิดพุ่นแหละทุกคนหลายร้อยหลายพันปีแล้วเนาะ
แม่ออกรู้มาจากบ้าน สมสะอาดเนาะมีปัจจัยอยู่สาวพันกีบสาวพันกีบเจ้าอ๋อ
เมื่อนี้ก็จะมีคนมากราบไหว้หลายแห่งทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศ
ทางคณะกรรมการพวกเฮามาหอดแล
ทางๆเล้ยอยู่ในงานเนาะ
วเนาะ เออบ่ให้พลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องของพวกเฮามาหอดจอดถึงแล้วก็มาห้วยหนาห้วยตามาโมทนาทานเนาะอาต่อมาอีกก็ได้มีแม่ออก
คนหลายแห่งเนาะอายกกับเพื่อนสุดๆเลย
แม่ออกแมวสัตว์ มาจรีดนครไกรสอนผู้วิหารของพวกเฮาก็ได้มาบริจาคเป็นปัจจัยอยู่สิบพันกีบเนาะ
เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเลาะ ชมเนาะ เดี๋ยวเจ้านายจะพาพี่น้องเลาะชม
เจ้าอาเจ้าเพิ่นสาวนวลหนามีศรัทธามาทำโทษ
ก่อนอื่นก็
ให้เจ้าปวดอ้อยสอยเหมือนอ้อยนอตามเด้อคนที่ม่วนท่านสามขบานย่ำจากปากกาการให้เสียงมวลนวลหูไปได้ฟังข้าลุ่มมาหอบจองตุม
พาเลาะชมบรรยากาศ
ให้บุญมาน้ำหุ่มปกคุ้มหุ่มหอน้ำบ่ท่านมีนอมีแต่ใบหองบัวของพระเยซูให้น้ำได้ดังไม้อ้าวก็พ่อแม่พี่น้องของพวกเฮา กะเวมาทางผีเลยมางูมาท่านมาบริจาคเป็นปัจจุปัจจัยฝากคือเสียงเรื่องน้ำไว้เออท่านหน่อยก็ได้บุญหลายหลายท่านหลายก็ได้บุญมากกับเสริมบารมีดีต่อท่านตัวละเล็กตัวละน้อยห้องเขาก็แห่งหลายเยอะ
ทีมงานครอบครัว <laughs> ไปพี่น้องไปไปเราชมบรรยากาศพี่น้อง เนี่ย อันนี้จะเป็นทางเข้า ทางเข้ามาพี่น้อง อะไรก็จะเป็นบอนแม่แม่ขาวเพิ่น ให้ผูกแขนพี่น้อง บรรยากาศ
แน่อันนั้นมันถูกไม่ได้
อยากได้ยังไง อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าพี่น้อง เนี่ย คนก็หลายอยู่ได้ละ แล้วก็จะมีอ่าทหารยามด้วยพี่น้อง ในทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นบ่อนขายดอกไม้ ตรงนี้พี่น้องงามงาม สาวงามพี่น้องผมย่าง เออ
งานกองข้าวบ่
กองเขา บรรยากาศ มันสิมืดบ่เห็น ไปยังเท่านั้น
เปิดแผ่นกันแล้วอีเมลไปทางใดค่ะ
ยังแล้ว <laughs> กองข้าวพี่น้อง บุญเป็นบุญกองข้าวเดี๋ยวบ่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมาเสี่ยงโชคบัดนี้
พันหนึ่งได้จากล้าน พันหนึ่งได้จากล้าน
เฮ็ดหยังอะน่ะ บ่ เฮ็ดหยัง
แปดห้าหกสองศูนย์
เสี่ยงโชค มาบุญแล้วเสี่ยงโชคเบิ่งบ่
จักเลขมาได้ใช้คิดอยู่ในหัว
ป๊าดพี่น้องมีบังคลามนำ นี่ กินยังไงเนี่ย กินยัง <laughs> บังคลามก็บังใหญ่ใหญ่ ร้านขายเสื้อผ้าพี่น้อง ซื้อเกิบร้านเกิบพี่น้อง ซื้อของขวัญปีใหม่ให้ ซื้อเกิบพี่น้อง นี่รองเท้า คู่ละแสนแสนซาวพี่น้อง ซื้อของขวัญวันเอ่อปีใหม่ให้พ่อเฒ่า <laughs> ซื้อเสื้ออีกแล้ว บ่ได้บ่ บ่ได้บ่ พอดี